จากในพื้นที่ภาคใต้ครับพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุรินทร์ครับเช้าวันนี้บรรยากาศที่สุรินทร์คึกคักเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาออกไปกดเงินเยียวยา 5,000 บาทครับหลังจากที่ต้องอพยพในช่วงที่มีการปะทะระหว่างไทยและกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาครับ เงินเยียวยามาถึงมือชาวบ้านแล้วนะครับ นายเฉลียวสมเสร็จอายุ 64 ปีครับเป็นชาวบ้านโคกสูงตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เผยว่าดีใจมากครับที่รัฐบาลให้เงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาทจะนำเงินส่วนนี้มาใช้จ่ายในครอบครัวครับเป็นค่าข้าวเป็นค่าน้ำมันรถและแน่นอนว่าเงินจำนวนนี้ อย่างคุณเฉลียวเนี่ยบอกไม่เพียงพอหากเทียบกับการที่ต้องอพยพทำมาหากินกันไม่ได้แต่ก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้อะไรเลยขณะเดียวกันครับตอนนี้ยังคงกังวลอยู่ครับเนื่องจากว่าช่วงกลางคืนเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงปืนเล็กนะมี ยางระเบิดนะฮะอย่างเช่นคุณเฉลียวบอกว่าขนาดมีเหตุยางระเบิดเกิดขึ้นตอนนี้ก็ยังพากันแตกตื่นเลยทุกคนเนี่ยหวาดผวาหวาดระแวงหากมีการปะทะกันเกิดขึ้นอีกก็พร้อมที่จะอพยพเพราะว่าตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมมีการเตรียมของเอาไว้ทั้งหมดแล้วครับ
ก็ดีใจเนาะ รัฐบาลเขาให้ก็ต้องเอา
อืมดีใจใช่ไหม
ครับ
อืม แล้วเงินที่ได้เนี่ยเราจะเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างครับคุณลุง
ก็ซื้อของในครอบครัวซื้อกับข้าวซื้อค่าน้ำมันรถ ทุกอย่างเลย
อืม อืม คิดว่ายังไงเงิน5,000กับการที่เราต้องเสียโอกาสในการทำมาหากินในพื้นที่หมู่บ้านของเราเนี่ยคิดว่ามัน เพียงพอไหมหรือยังไง
มันก็ไม่เพียงพอแล้วแต่มันก็ต้องจำเป็นมันก็ต้องเอาเลย
ขณะที่ชาวบ้านอีกคนครับคุณผู้ชมครับนายจำลองปานทองอายุ 66 ปีเป็นชาวบ้านโนนยางกุดตำบลบักใดเช่นกันนะครับบอกว่าดีใจมากครับที่รัฐบาลช่วยเหลือเพราะว่าทำมาหากินกันไม่ได้และจะนำเงินส่วนนี้ครับซื้อเสื้อผ้าให้กับเด็กๆแล้วก็ตุนของแห้งเอาไว้นอกจากนั้นก็ยังมองว่ากัมพูชาเนี่ยไว้ใจไม่ได้ต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดครับ
ก็ ว่าเมื่อกี้ก็ไปซื้อกางเกงให้เด็กนักเรียนแล้วก็ซื้อข้าวสารซื้ออะไรไว้
มีแต่คนจนครับนี่ซื้อแต่ข้าวสารนะครับ
คุณครับ ซื้อข้าวสารซื้อกับข้าวคุณไว้ครับ
ซื้อข้าวสารซื้ออะไรตุ้นไว้ครับ เพราะเชื่อใจพวกเขมรไม่ค่อยได้
อย่างน้ำมัน
ตุนไว้
พวกน้ำมันมาม่าเราก็ซื้อไว้เผื่อจำเป็น ครับผม
ส่วนภาพรวมในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับสถานการณ์ชายแดนนั้นยังคงปกตินะครับไม่มีการปะทะกันของกำลังทหารทั้งสองฝ่ายแต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่อย่างที่บอกครับยังคงหวาดระแวงนะฮะยังใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังมีการเตรียมความพร้อมกันอยู่ตลอดเวลาหากมีการปะทะกันเกิดขึ้นก็พร้อมที่จะอพยพออกจากพื้นที่ทันที ส่วนอีกฟากหนึ่งคุณผู้ชมครับทางตะวันออกของไทยครับที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วล่าสุดพลโทเอกสมอูนครับรองผบ.ทบ.และผู้บัญชาการกองทัพภูมิภาคที่ 5 ของกัมพูชาส่งหนังสือนะครับลงวันที่ 4 ตุลาคมตอบกลับจดหมายของพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 ของไทยโดยปฏิเสธจะทำแผนอพยพชาวกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่พิพาทตามแนวชายแดนออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 7 ตุลาคมเพื่อนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาหรือว่า RBC ในวันที่ 10-12 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับในเมืองปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาเพราะมองว่าหากทำตามคำร้องของไทยเนี่ยนะครับก็จะถือเป็นการละเมิดข้อตกลงทวิภาคีที่มีอยู่แล้วก็ยังเป็นการทำเกินขอบเขตอำนาจของกลไกชายแดนระดับภูมิภาคด้วยนะ ย้อนไปครับเนื้อหาของฝ่ายไทยเสนอให้กับกัมพูชาเนี่ยจัดทำแผนอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ 3 พื้นที่ใกล้กับแนวชายแดนตรงข้ามกับหมู่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วแล้วก็ตาพระยาในจังหวัดสระแก้วของไทยหากว่าไม่ปฏิบัติตามไทยจะไม่เข้าร่วมการประชุม RBC ที่จะถึงนี้ ขณะที่พันเอกชัยณรงค์กาสีครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบุรพาเผยว่าในวันที่ 10 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับประชาชนทั่วไปสามารถมาให้กำลังใจทหารที่บ้านหนองยาแก้วและบ้านหนองจานได้สามารถแสดงออกได้เต็มที่แต่ขอให้อยู่ในแนวถนนสีเพนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายและเชื่อว่าในวันเดียวกันทางฝั่งกัมพูชาก็จะมีการพาคณะ IoT พร้อมกับเด็กคนแก่คนชรามาประชิดชายแดนบ้านหนองจานเหมือนเดิมครับ